สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาชม มะพร้าวน้ำหอมนะคะของที่สวน อายุ2 ปีนะคะ นี่ ของเราก็จะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีแซมเป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ตรงนู้นนะคะ ตรงที่มีกระดาษนะคะ อันนั้นก็คือเราห่อฝรั่งกิมจู อันนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวอายุ2 ปี 2 ปีเต็มนะคะ ข้างล่างก็ใช่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะปะปนกันไป นี่ เดี๋ยวเมย์จะพาเดินชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งกิมจูของเมย์ ที่บางลูกก็ น่าจะพอห่อแล้วนะคะ นี่ขนาดเท่านี้นะคะ ก็คือห่อ นี่เท่านี้เลย เป็นขนาดที่เหมาะสม เป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะคะ อันนี้เมย์ก็เป็นการปลูกฝรั่งกิมจูครั้งแรกเหมือนกัน อายุประมาณ7 ปีนะคะ เมย์ก็ ปลูกติดแล้วก็ได้กินนะคะ ซึ่งเมย์ปลูกจากกิ่งตอน เมย์สั่งมาจากเพจนะคะ กิ่งละ13 บาท จากนั้นเมย์ก็นำมา ชำลงถุงก่อน ก่อนที่จะมาลงดิน อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ สมบูรณ์ กว่าเพื่อน แล้วทีนี้เมย์ก็ นำกระดาษนะคะ ถุงยางมาห่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะดูตามขนาดลูกไหนที่พอห่อเมย์ก็จะมาห่อก่อน แล้วก็จะปลูกสลับประมาณ20 กว่าต้น นะคะ นี่ อันนี้เมย์ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปการใส่ปุ๋ยก็น่าจะได้ชมกันอยู่ นี่ สำหรับสูตรปุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยสูตรเสมอ เป็นสูตร15 15 15นะคะ ตาอะไรก็ได้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นบรรยากาศตอน ประมาณบ่าย3 โมงบ่าย4 โมงนะคะ ตอนนี้ หญ้าเกิดไวมากนะคะ ซึ่งเราก็เพิ่งมาทำความสะอาดไป แป๊บๆนะคะ ก็ขึ้นเหมือนเดิมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรอยตัด ไม่กี่อาทิตย์นะคะ ขึ้นอีกแล้ว นี่ นั่นก็จะเป็นน้อง Angpao นะคะ วันนี้มาด้วย มาไล่ด้วยนะคะ จ๋า อุ้ม Angpao หน่อยนะคะ เริ่มงอแงแล้วนะคะ แม่ขอเวลาถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ แป๊บๆเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปมะเขือนะคะ ก็โวยวายนะคะ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมอายุ2 ปีนะคะ ของไร่น้อง Angpao นะคะ Angpao family วิถีไทบ้านนะคะ ช่อง YouTube ของเรา ก็จะเป็นชื่อของน้องลูกสาวนะคะ นี่ก็จะประมาณต้นแค่นี้นะคะ มีปลูก2 ปี ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอตากระต่าย สูตร15หรือว่าจะเป็นสูตรไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆหาได้ นี่ โคนใหญ่นะคะเดี๋ยวเมย์พาไปชมใกล้ๆ นี่นะคะ โคนใหญ่สวยมากนะคะ ทรงสวย ก็จะมีข้างบนอีกนะคะ นี่ ก็จะมีข้างบนยาวไปถึงนู่นนะนู่นเห็นไหมคะ มันย้อนแสงไหม นี่ ก็จะเป็นมะพร้าวหมดเลย ฝั่งข้างบนเมย์จะไม่ได้ปลูกอะไรสลับนะคะ ก็จะมีเฉพาะถึงร่องนี้นะคะ ถึงร่องนั้นแค่นั้นเอง
ตรงนี้ตายแล้ว
อะไรคะ
ตรงนี้ตายแล้ว
เหรอ
ใช่
ไหน
ตรงนี้
ตรงไหนคะ
ตรงนี้
Angpao โวยวายนะคะ เห็นแมลง เห็นมดนะคะ เห็นมดอยู่ที่ต้นมะพร้าวนะคะ โวยวายบอกมะพร้าวตายแล้ว นี่นะคะ ต้นใหญ่นะคะ สวยมาก นี่ โคนใหญ่ด้วยนะคะสำหรับการดูแลรักษาเมย์ก็จะไม่ค่อยนะคะ ไม่ค่อยตัดทางใบที่สำหรับเขาแก่มาแบบนั้น เราก็จะปล่อยให้เขาหลุดไปเองนี่เห็นไหมคะ นี่
แม่จบแล้วแม่
แบบนี้
จบแล้วแม่
แบบนั้นเมย์ก็จะไม่ค่อยดึงนะคะ
จบแล้วแม่
ให้เขาย่อยสลายไปเองเลย
จบแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศข้างบนก็ใช่นะคะ อันนั้นก็จะเป็นโอ่งพักน้ำของเราจะเป็นโอ่งใหญ่นะคะ ที่เราทำการเจาะแล้วก็เอามาเชื่อมหากันทำเป็นบ่อพักน้ำเป็นโอ่งพักน้ำแบบสำรองนะคะ พอที่เราจะปล่อยน้ำมาลงมา เมย์เชื่อมทั้งหมดประมาณน่าจะ3โอ่ง4โอ่งได้นะคะ เชื่อมหากัน เมย์จะมีคลิปอยู่นะคะ คลิปการทำโอ่งพักน้ำนะคะ เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ Angpao โวยวายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องจบคลิปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Angpao สวัสดีค่ะสิคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Angpao นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Angpao ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุจ้าสวยๆ ทุจ้า
จ้า
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ